สวัสดีครับเพื่อนร่วมเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่เล็กๆ แห่งความสบายใจ ในรายการฮีลใจได้ทุกวันกับผม ที่จะมานั่งเล่าเรื่องราวธรรมะเบาๆ ให้กลายเป็นยาใจขนานเอกสำหรับคุณ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกเหมือนเรากำลังกำทรายเม็ดละเอียดไว้ในมือ เราพยายามกำมันให้แน่นที่สุด เพราะกลัวว่าทรายเหล่านั้นจะร่วงหล่นหายไป เราทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มี เกร็งข้อมือ เกร็งนิ้ว จนเจ็บไปหมด เพียงเพื่อจะพบความจริงที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่า ว่ายิ่งเราบีบมือแน่นเท่าไหร่ ทรายก็ยิ่งไหลออกตามง่ามนิ้วของเรามากเท่านั้น จนสุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ในมืออาจจะไม่ใช่เม็ดทรายที่เราต้องการรักษาไว้ แต่กลับเป็นเพียงความว่างเปล่า และความปวดร้าวของกล้ามเนื้อที่เราฝืนเกร็งมาตลอดเวลา ชีวิตของพวกเราหลายคนก็ไม่ต่างอะไรจากการกำทรายกองนั้นหรอกครับ เราตื่นมาพร้อมกับแผนการที่วางไว้อย่างดิบดี เราคาดหวังว่าวันนี้ท้องฟ้าต้องแจ่มใส การจราจรต้องลื่นไหล คนรักต้องพูดจาดีๆ หรือเจ้านายต้องเห็นด้วยกับโปรเจกต์ที่เราทำ แต่เมื่อโลกใบนี้ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา และฝนเกิดตกลงมาในวันที่เราไม่ได้พกร่ม ความทุกข์ใจก็ถาโถมเข้ามาเหมือนพายุลูกใหญ่ วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกคนมาวางถุงทรายที่หนักอึ้งนั้นลง แล้วมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวของการเข้าใจโลกที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อที่เราจะได้กลับมายิ้มให้กับการไหลร่วมของเม็ดทราย และเรียนรู้ที่จะมีความสุข แม้ในวันที่พายุโหมกระหน่ำครับ เราลองมาจินตนาการภาพไปพร้อมๆ กันนะครับ ลองนึกถึงเช้าวันจันทร์วันหนึ่ง วันที่คุณตื่นขึ้นมา พร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยม คุณหยิบสมุดจดบันทึกเล่มโปรดขึ้นมา บรรจงเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ลงไปทีละข้อ ทีละข้อ ลายมือที่สวยงาม และการจัดลำดับความสำคัญที่ยอดเยี่ยมทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นกัปตันเรือที่กำลังกุมพังงาเรือไว้อย่างมั่นคง พร้อมที่จะนำเรือลำนี้ฝ่าคลื่นลมไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้เป๊ะๆ ในสมุดเล่มนั้น คุณเขียนไว้ว่า 8 โมงเช้าต้องถึงที่งาน 9 โมงต้องประชุมสรุปงานให้จบ เที่ยงตรงจะได้ทานข้าวร้านโปรด และตอนเย็นจะกลับไปออกกำลังกาย ดูเหมือนทุกอย่างช่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ ความรู้สึกของการได้ควบคุมชีวิตตัวเอง มันช่างหอมหวานและปลอดภัยเหลือเกิน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้านายของโชคชะตา เป็นผู้กำกับบทละครชีวิตที่ชื่อว่าวันนี้ของฉัน แต่แล้วความเป็นจริงของโลกใบนี้ก็เริ่มทำหน้าที่ของมัน ทันทีที่คุณก้าวขาออกจากบ้าน เสียงฟ้าร้องครืนใหญ่ก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเม็ดฝนที่เทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทั้งที่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้แดดจะออก รถไฟฟ้าขบวนที่คุณต้องขึ้น เกิดเหตุขัดข้องกะทันหัน ผู้คนเบียดเสียดแย่งชิงกันขึ้นรถแท็กซี่ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นที่คุณวาดฝันไว้ ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอับชื้นของเสื้อผ้าที่เปียกปอน วินาทีนั้นเอง ภาพลวงตาของสมุดแผนการที่สมบูรณ์แบบก็เริ่มฉีกขาด ความหงุดหงิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ มันเริ่มจากความรำคาญใจเล็กๆ ขมวดคิ้วนิดๆ จนกลายเป็นความร้อนรุ่มที่แผดเผาอยู่ในอก คุณเริ่มตั้งคำถามด้วยความโมโหว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมฝนต้องตกตอนนี้ ทำไมรถต้องเสีย ทำไมโลกถึงไม่เป็นไปตามที่เราเขียนไว้ในสมุด ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฝนตก หรือเพราะรถติดหรอกนะครับ แต่ความทุกข์มันเกิดขึ้นในวินาทีที่เราไม่ยอมรับว่าแผนการของเราพังทลายลงแล้ว เรากำลังโกรธโลกที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของเรา ทั้งที่ความจริงแล้ว โลกใบนี้ไม่เคยรับรู้แผนการในสมุดจดของคุณเลยแม้แต่น้อย
ส่วนที่ 2 เชือกที่มองไม่เห็น เมื่อความผิดหวังจากเหตุการณ์ภายนอกเริ่มกัดกินใจ เรามักจะทำสิ่งที่สร้างความทุกข์ซ้ำเติมลงไปอีก นั่นคือการพยายามดึงดันที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้กลับมาอยู่ในอานัตของเราให้ได้ เปรียบเสมือนเรามีเชือกเส้นหนึ่งที่มองไม่เห็น แล้วเราพยายามจะใช้เชือกเส้นนั้นไปผูกมัดทุกสิ่งรอบตัวให้เป็นไปตามใจเรา เราพยายามใช้เชือกผูกมัดคนรอบข้าง เราคาดหวังว่าคู่สนทนาจะต้องตอบรับในแบบที่เราอยากได้ยิน เราคาดหวังว่าลูกน้องจะต้องทำงานได้ดั่งใจเหมือนที่เราคิด หรือแม้แต่คาดหวังว่าคนขับรถคันหน้าจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเหมือนเรา เมื่อใครสักคนทำอะไรที่ผิดไปจากความคาดหวัง เชือกในมือเราก็จะกระตุกอย่างรุนแรง และคนที่เจ็บที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นตัวเราเองที่กำปลายเชือกนั้นไว้แน่นจนเลือดซิบ ในทางธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่าตัณหาและอุปาทาน คือความอยากให้เป็นดั่งใจ และการยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งต่างๆ ต้องเป็นของฉัน ต้องเป็นแบบของฉัน เราแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าด้วยคำว่า ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ คำว่าต้องกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น ขังเราไว้กับความเครียดและความกดดัน ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราทุกข์ใจมากๆ มักจะมีคำว่า ต้อง ซ่อนอยู่เสมอ เขาต้องโทรมาหาฉันสิ งานนี้ต้องไม่มีข้อผิดพลาดสิ ฉันต้องไม่ป่วยสิ ยิ่งเราใช้คำว่าต้องกับชีวิตมากเท่าไหร่ พื้นที่ของความสงบสุขในใจก็จะยิ่งลดน้อยลงเท่านั้น เรากลายเป็นคนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห เพียงเพราะโลกไม่ได้หมุนรอบความต้องการของเรา เราลืมไปว่า แม้แต่ร่างกายของเราเอง ผมที่หงอก ฟันที่ปวด หรือท้องที่ร้องหิว เรายังสั่งมันไม่ได้ 100%เลย แล้วนับประสาอะไรกับการไปสั่งดินฟ้าอากาศ หรือจิตใจของคนอื่น การพยายามควบคุมสิ่งเหล่านี้ จึงเหมือนกับการที่เราพยายามตะโกนสั่งให้ก้อนเมฆหยุดเคลื่อนที่ หรือสั่งให้คลื่นในทะเลหยุดซัดเข้าฝั่ง ต่อให้เราตะโกนจนเสียงแหบแห้ง หรือโกรธเกรี้ยวจนหน้าดำหน้าแดง ก้อนเมฆก็ยังคงลอยไป และคลื่นก็ยังคงซัดสาดตามธรรมชาติของมัน ความเหนื่อยล้าทางใจที่เกิดขึ้น จึงไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เป็นเพราะเรากำลังทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ต่างหากครับ
ส่วนที่ 3 กฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครยกเว้น หากเราลองถอยออกมามองภาพกว้างๆสักนิด วางเชือกแห่งความคาดหวังลงชั่วคราว แล้วมองดูโลกในแบบที่มันเป็นจริงๆ ไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เป็น เราจะพบความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือ ทุกสรรพสิ่งล้วนดำเนินไปตามเหตุและปัจจัยของมัน หรือที่เราเรียกว่า ธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติ แปลตรงตัวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นไปเอง สิ่งที่ปกติธรรมดา ฝนตกลงมาเพราะมีความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่ใช่เพราะฝนอยากแกล้งให้เราเปียก รถติดเพราะมีปริมาณรถมากเกินกว่าที่ถนนจะรับไหว ไม่ใช่เพราะถนนเกลียดเรา เพื่อนร่วมงานพูดจาไม่ดี อาจเป็นเพราะเขามีปัญหาที่บ้าน หรือเขาได้รับการอบรมมาแบบนั้น ไม่ใช่เพราะเขาจ้องจะทำร้ายเราเสมอไป ทุกอย่างมีที่มาที่ไป มีเหตุผลในตัวของมันเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เหตุผลเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวตนของเราเลย เมื่อเราเริ่มตระหนักรู้ตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าตัวเราช่างเล็กจ้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับระบบระเบียบของจักรวาล เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกธรรมชาติ ไม่ใช่เจ้าของ และไม่ใช่ผู้ควบคุม การยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ไม่ใช่การยอมจำนน หรือการเป็นคนขี้แพ้ที่ปล่อยชีวิตตามยถากรรมนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปัญญา หรือความฉลาดทางอารมณ์ที่แท้จริง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพายเรืออยู่ในมหาสมุทร ถ้าคุณพยายามจะงัดข้อกับคลื่นลม พยายามจะสั่งให้ทะเลสงบ คุณก็มีแต่จะหมดแรงและจมลงในที่สุด แต่ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของทะเล คุณจะรู้ว่าเมื่อคลื่นมา คุณต้องประคองเรืออย่างไร เมื่อลมแรง คุณต้องลดใบเรือลงตอนไหน การเรียนรู้ที่จะลู่ไปตามลม และไหลไปตามน้ำอย่างมีสติต่างหากครับ คือวิถีของผู้ที่เข้าใจโลกอย่างแท้จริง ในช่วงแรกของการฝึกมองโลกแบบนี้ ใจเราอาจจะยังคัดค้าน มันอาจจะยังเถียงว่า แต่ฉันเตรียมตัวมาดีนะ ทำไมผลลัพธ์ถึงไม่ดี มันไม่ยุติธรรมเลย ให้เรารู้เท่าทันเสียงเถียงในหัวนั้นครับ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า อ๋อ นี่คือธรรมชาติของความไม่แน่นอน นี่คือสัจธรรมที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว การมองเห็นความธรรมดาของความไม่สมหวัง จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนรุ่มในใจลงได้ เหมือนกับการที่เราเอาน้ำเย็นๆลูบหน้าในวันที่อากาศร้อนจัด แม้อากาศรอบตัวจะยังร้อนอยู่ แต่ใจเราจะเริ่มเย็นลง และเริ่มมองเห็นหนทางที่จะอยู่กับความร้อนนั้นได้ อย่างไม่ทุกข์ทรมานจนเกินไป
ส่วนที่ 4 แก้วที่แตกไปแล้วกับบาดแผลทางใจ เรามาลองสำรวจความรู้สึกกันต่ออีกนิดนะครับ สมมุติว่าในขณะที่คุณกำลังล้างจานอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆมือที่เปียกลื่นก็ทำแก้วใบโปรดหลุดมือ เพล้ง เสียงแก้วกระทบพื้นแตกกระจายดังสนั่นไปทั่วห้องครัว วินาทีนั้น หัวใจคุณหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ความเสียดายพุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความจริงที่เกิดขึ้น หรืออุบัติเหตุ ซึ่งเป็นเรื่องสุดวิสัยที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสิครับ ที่น่าสนใจกว่า ทันทีที่แก้วแตก เสียงในหัวของเรามักจะเริ่มทำงานทันที ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้นะ ไม่น่าเลย ทำไมไม่ระวังกว่านี้ แก้วใบนี้ซื้อมาแพงด้วย หาซื้อใหม่ไม่ได้แล้วนะ เราเริ่มก่นด่าตัวเอง เริ่มโทษฟ้าโทษฝน หรือโทษน้ำยาล้างจานที่ลื่นเกินไป เชื่อไหมครับว่า ความทุกข์ใจที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ร้อยละ 10 มาจากแก้วที่แตก แต่ร้อยละ 90 มาจากความคิดปรุงแต่งที่เราสร้างขึ้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆ ในทางจิตวิทยาและทางธรรม มีแนวคิดเรื่องลูกศรสองดอก เปรียบเทียบเหตุการณ์ร้ายๆ ที่เข้ามาในชีวิต เหมือนลูกศรดอกแรกที่พุ่งมาปักเรา นั่นคือความเจ็บปวดทางกาย หรือความสูญเสียที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนแก้วที่แตกไปแล้ว เราย้อนเวลากลับไปรับมันไม่ได้ แต่ความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง จากการตีโพยตีพาย ความโกรธแค้น ความเสียใจที่เกินจริง เปรียบเหมือนเราหยิบลูกศรดอกที่สองขึ้นมา แล้วแทงซ้ำลงไปที่แผลเดิมด้วยมือของเราเอง ลูกศรดอกนี้เจ็บปวดกว่าดอกแรกหลายเท่า และที่สำคัญคือ เราเลือกที่จะไม่แทงมันลงไปก็ได้
การเข้าใจโลกที่ควบคุมไม่ได้ คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเจ็บปวดจากลูกศรดอกแรกอย่างกล้าหาญ ยอมรับว่าแก้วแตกแล้ว รถติดแล้ว หรือเขาปฏิเสธเราแล้ว แล้วหยุดตัวเองไม่ให้หยิบลูกศรดอกที่สองขึ้นมาแทงซ้ำ เราสามารถมองเศษแก้วบนพื้น แล้วบอกตัวเองว่า เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บกวาดให้เรียบร้อย แล้วไปหาใบใหม่สวยๆ มาใช้แทนก็ได้ การเว้นช่องว่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนองของเรา ตรงนี้แหละครับ คือพื้นที่แห่งอิสรภาพที่แท้จริง เราอาจจะห้ามแก้วไม่ให้แตกไม่ได้ แต่เราห้ามใจไม่ให้แตกสลายตามแก้วไปได้ครับ
ส่วนที่ 5 หน้าที่ของชาวสวน เมื่อเราเริ่มแยกแยะได้แล้วว่า อะไรคือเหตุการณ์ภายนอก และอะไรคือปฏิกิริยาภายในใจเรา ขั้นตอนต่อไปคือการจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของตัวเราในโลกใบนี้ให้ถูกต้องครับ ลองจินตนาการว่าชีวิตของเราเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้สักต้น หากเราอยากได้ดอกไม้ที่สวยงาม หน้าที่ของเราคืออะไรครับ หน้าที่ของเราคือการเตรียมดินให้ร่วนซุย ขุดหลุม หยอดเมล็ดพันธุ์ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และคอยดูแลไม่ให้แมลงมารบกวน นี่คือสิ่งที่เราทำได้ นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ หรือที่เราเรียกว่าการสร้างเหตุ แต่หลังจากที่เราทำทุกอย่างครบถ้วนแล้ว หน้าที่ของเราก็จบลงตรงนั้นครับ เราไม่สามารถใช้นิ้วมือไปงัดแงะกลีบดอกไม้ให้บานเร็วขึ้นได้ เราไม่สามารถสั่งให้รากชอนไชลงดินลึกกว่าเดิมได้ภายในข้ามคืน และเรายิ่งไม่สามารถห้ามฝนไม่ให้ตกหนักจนท่วมต้นไม้ได้ การเจริญเติบโต การผลิดอกออกผล เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ เป็นหน้าที่ของต้นไม้ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเกิดจากการที่เราสับสนในหน้าที่ครับ เราทำหน้าที่ของตัวเองยังไม่ทันสมบูรณ์ แต่ใจเรากระโดดข้ามไปกังวลกับหน้าที่ของธรรมชาติเสียแล้ว เราส่งงานไปแล้ว แต่เรานั่งเครียดว่าเขาจะชอบไหม เราทำดีกับเขาแล้ว แต่เราคาดคั้นว่าเขาต้องดีตอบเดี๋ยวนี้ การทำแบบนี้ก็เหมือนกับชาวสวนที่เอาแต่นั่งจ้องกระถางต้นไม้ แล้วตะโกนสั่งให้มันโตไวๆ ซึ่งนอกจากต้นไม้จะไม่โตเร็วขึ้นแล้ว คนปลูกนั่นแหละครับ ที่จะเฉาตายไปก่อนเพราะความเครียด การวางใจให้เป็น คือการกลับมารู้เนื้อรู้ตัวว่า ตอนนี้มือของเรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำเหตุได้ดีที่สุดหรือยัง ถ้าเรามั่นใจว่าเรารดน้ำพรวนดินดีแล้ว ก็จงวางใจและปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรรผลลัพธ์ของมัน การปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบนะครับ แต่มันคือความไว้วางใจในกระบวนการ ไว้วางใจว่าเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ผลลัพธ์ที่เหมาะสมก็จะตามมาเอง การคิดแบบนี้จะช่วยให้เราเบา สบาย และมีพลังเหลือเฟือที่จะไปทำเหตุดีๆ เรื่องอื่นๆ ต่อไป แทนที่จะมัวมานั่งกอดรัดผลลัพธ์ที่ยังมาไม่ถึงครับ ส่วนที่ 6 ของขวัญในห่อกระดาษสีเทา คุณผู้ฟังเคยลองมองย้อนกลับไปในอดีตไหมครับ ลองนึกถึงเหตุการณ์บางอย่างที่ในตอนนั้น เรารู้สึกว่ามันคือหายนะ คือเรื่องเลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะเป็นตอนที่สอบไม่ติดคณะที่หวัง ตอนที่ต้องเลิกรากับคนรัก หรือตอนที่ถูกปฏิเสธงานที่อยากทำ ตอนนั้นโลกทั้งใบดูมืดมนเหมือนพายุเข้าใช่ไหมครับ เราตั้งคำถามว่าทำไมโชคชะตาถึงใจร้ายกับเราขนาดนี้ แต่พอเวลาผ่านไปสักปีสองปี หรือจนถึงวันนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์เดิม เราอาจจะพบมุมมองใหม่ที่น่าประหลาดใจ เราอาจจะพบว่า เพราะสอบไม่ติดในวันนั้น เราจึงได้มาเรียนในที่ที่ทำให้เจอเพื่อนแท้กลุ่มนี้ เพราะการเลิกราในวันนั้นทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และได้มาเจอกับความรักที่ดีกว่า หรือเพราะถูกปฏิเสธงานนั้น เราจึงได้มาทำธุรกิจส่วนตัวที่เรารักจริง ๆ กลายเป็นว่าเรื่องร้ายๆที่เราควบคุมไม่ได้ในวันนั้น กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พาเรามาสู่จุดที่ดีกว่าในวันนี้ โลกที่ควบคุมไม่ได้ มักจะส่งของขวัญมาให้เราในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดเสมอครับ เพียงแต่ของขวัญชิ้นนี้มักจะถูกห่อมาในกระดาษสีเทาๆ ดูเก่าๆ ยับเยิน หรือบางทีก็มาในรูปแบบของปัญหาและอุปสรรค จนเราไม่อยากจะรับมันไว้ แต่ถ้าเรามีสติพอและไม่รีบด่วนตัดสิน ตีโพยตีพายไปก่อน เราค่อยๆ แกะห่อของขวัญนั้นดูอย่างใจเย็น เราอาจจะพบเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ข้างใน ดังนั้นเมื่อชีวิตโยนสิ่งที่ผิดแผนมาให้ เมื่อเราเจอกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้รับเชิญ ลองสูดหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆ เรื่องใหม่ก็ได้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินบทสรุปของหนังชีวิต เพราะเพียงฉากนี้มันเศร้า เพราะฉากต่อไปอาจจะเป็นฉากที่สวยงามที่สุดก็ได้ การมองโลกแบบนี้ไม่ใช่การโลกสวยหลอกตัวเองนะครับ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มองเห็น ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในความไม่แน่นอน และทำให้เรายิ้มรับความเปลี่ยนแปลงได้กว้างขึ้นกว่าเดิมครับ
ส่วนที่ 7 ศิลปะแห่งการลอยตัว เคยมีใครสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราจมน้ำหรือรู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงสู่ก้นบึ้งของความทุกข์ ยิ่งเราตีขา ตะเกียกตะกาย พยายามจะเอาชนะมวลน้ำมหาศาลรอบตัว เรากลับยิ่งจมลงเร็วขึ้น และสำลักน้ำมากขึ้นเท่านั้น แรงทั้งหมดที่เรามีถูกใช้ไปกับการดิ้นรนที่สูญเปล่า จนสุดท้ายเราก็หมดแรงและพ่ายแพ้ไปเอง ชีวิตกับกระแสน้ำมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดครับ การพยายามควบคุมโลกที่ไม่แน่นอน ก็เหมือนกับการพยายามว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยว ยิ่งเราฝืน ยิ่งเราสู้ เราก็ยิ่งเหนื่อย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีดูบ้าง ลองหยุดดิ้นรน แล้วปล่อยตัวตามสบาย หงายหน้ามองท้องฟ้า แล้วปล่อยให้ร่างกายลอยไปตามกระแสน้ำ นั่นคือวินาทีที่เราจะรอดพ้นจากการจมน้ำ และอาจจะได้เห็นทิวทัศน์สองข้างทางที่สวยงาม อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งนี้ผมเรียกว่า ศิลปะแห่งการลอยตัว หรือในทางธรรมะ คือการปล่อยวางความยึดติดถือมั่น หลายคนมักเข้าใจผิดว่า การปล่อยวาง หรือการยอมจำนนต่อความจริง คือความอ่อนแอ คือการไม่สู้ชีวิต แต่ความจริงแล้วมันต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมหาศาลเลยนะครับ ที่จะยอมรับว่า เรื่องนี้ฉันจัดการไม่ได้ และปล่อยมือจากความกังวลที่เกาะกินใจ การลอยตัวเหนือปัญหาไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่หมายถึงเราหยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคิด หยุดปรุงแต่งความกลัวล่วงหน้า แล้วหันมาประคองใจตัวเองให้เบา สบาย เมื่อใจเราเบา ตัวเราก็จะเบา เมื่อเราเลิกเกร็ง เลิกฝืน ธรรมชาติจะพยุงเราขึ้นมาเอง ลองฝึกบอกกับตัวเองในวันที่เจอปัญหาหนักๆว่า เอาละ มันเกิดขึ้นแล้ว ฉันจะอยู่กับมัน โดยไม่จมไปกับมัน การทำใจให้เป็นเหมือนขอนไม้ที่ลอยน้ำ ไม่ต้านแรงคลื่น แต่ก็ไม่จมหายไปไหน คือเคล็ดลับของการรักษาสมดุลทางใจ ท่ามกลางพายุแห่งความเปลี่ยนแปลงครับ ส่วนที่ 8 หลุมหลบภัยในปัจจุบันขณะ เมื่อเราเลิกต่อสู้กับโลกภายนอกแล้ว ทีนี้เราจะเอาใจของเราไปวางไว้ที่ไหนดีครับ เพราะธรรมชาติของจิตใจนั้นซุกซนเหมือนลิง ชอบกระโดดไปมา เดี๋ยวก็กระโดดไปกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวก็กระโดดกลับไปเสียใจกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ พื้นที่แห่งความทุกข์ส่วนใหญ่ของเรา มักจะอยู่ในกาลเวลาที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งนั้น คืออดีตและอนาคต แต่มีพื้นที่หนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัย เป็นหลุมหลบภัยชั้นดีที่เราสามารถเข้าไปพักใจได้ทุกเมื่อ และเป็นพื้นที่เดียวที่เราพอจะควบคุมดูแลได้ นั่นคือพื้นที่ของปัจจุบันขณะครับ ลองสังเกตดูสิครับว่า ตอนที่คุณกำลังกังวลเรื่องพรุ่งนี้ ร่างกายของคุณอยู่ที่ไหน ร่างกายของคุณนั่งอยู่ตรงนี้ หายใจอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปอยู่ในอนาคตด้วยสักหน่อย
เครื่องมือที่ง่ายที่สุด ทรงพลังที่สุด และราคาถูกที่สุด เพราะติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ก็คือลมหายใจครับ ในยามที่โลกเหวี่ยงเราไปมาจนเวียนหัว ลองดึงสติกลับมาที่ปลายจมูก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนออกยาวๆ ช้าๆ ความรู้สึกที่ลมกระทบจมูก หน้าอกที่กระเพื่อมขึ้นลง นี่คือความจริงแท้ที่สุดในขณะนี้ วินาทีที่เรากลับมารู้สึกตัวที่ลมหายใจ ความกังวลเรื่องงานในวันพรุ่งนี้จะหายไปชั่วคราว ความโกรธคนเมื่อวานจะจางลง เพราะจิตไม่สามารถคิดสองเรื่องพร้อมกันได้ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับการหายใจ เรากำลังตัดวงจรความคิดที่ฟุ้งซ่าน เรากำลังสร้างเกราะป้องกันใจไม่ให้ไหลไปตามกระแสโลก ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกมันหมุนเร็วเกินไปจนรับมือไม่ไหว ให้กลับมาที่ลมหายใจครับ กลับมาตั้งหลักที่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้ เพราะไม่ว่าข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน พื้นที่เล็กๆ ที่ปลายจมูกของเรายังคงสงบและเป็นของเราเสมอ ส่วนที่ 9 ฤดูกาลของชีวิต หากเราเงยหน้ามองท้องฟ้า เราจะเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่ชัดเจนมาก นั่นคือท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิมเลยสักวินาทีเดียว เมฆก้อนเดิมเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ สีของท้องฟ้าเปลี่ยนจากฟ้าใส เป็นส้ม เป็นแดง และกลายเป็นสีดำสนิทในยามค่ำคืน ถามว่าเราเคยร้องไห้ฟูมฟายไหมครับ เวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน หรือเวลาที่ฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นฤดูฝน เราไม่เคยร้องไห้กับสิ่งเหล่านั้น เพราะเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นวัฏจักรที่ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไป ชีวิตคนเราก็มีฤดูกาลเช่นเดียวกับธรรมชาติครับ เรามีฤดูใบไม้ผลิที่ชีวิตเบ่งบานมีความสุข เรามีฤดูร้อนที่อารมณ์รุ่มร้อนดั่งไฟ และแน่นอนว่าเราต้องมีฤดูหนาวที่เหน็บหนาวและเงียบเหงา การที่เราพยายามจะควบคุมชีวิตให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ขาขึ้น ให้มีแต่เสียงหัวเราะ ก็เหมือนกับเราพยายามจะบังคับให้โลกนี้มีแต่ฤดูใบไม้ผลิไปตลอดกาล ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ และถ้าเป็นไปได้จริง โลกคงเสียสมดุลจนสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ความทุกข์ที่เราควบคุมไม่ได้ จริงๆ แล้วมันก็คือความไม่เที่ยง วันนี้เราอาจจะร้องไห้หนักมาก แต่เชื่อเถอะครับว่า ความเศร้านั้นก็ไม่คงทนถาวร เดี๋ยวมันก็ต้องจางหายไป เปลี่ยนสภาพไปเป็นความรู้สึกอื่น ความสุขที่เข้ามาก็เช่นกัน มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป การมองเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ จะทำให้เราไม่ประมาทในยามสุข และไม่สิ้นหวังในยามทุกข์ เมื่อเราเจอกับมรสุมชีวิต ลองบอกตัวเองดูครับว่า นี่ก็แค่ฤดูมรสุม เดี๋ยวลมก็สงบ เดี๋ยวฟ้าก็เปิด ไม่มีพายุลูกไหนที่พัดตลอดกาล และไม่มีค่ำคืนไหนที่ยาวนานจนเช้าวันใหม่มาไม่ถึง การยอมรับในความเปลี่ยนแปลง คือการเปิดใจยอมรับธรรมชาติของโลก เมื่อเราเข้าใจกฎข้อนี้ เราจะเลิกคาดหวังความสมบูรณ์แบบที่หยุดนิ่ง แต่จะหันมาชื่นชมความงามของชีวิตที่เคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง และเติบโตไปตามกาลเวลาแทนครับ
ส่วนที่ 10 ความสุขในท่ามกลางความไม่แน่นอน การเดินทางของใจในวันนี้พาเราลัดเลาะมาไกลพอสมควรเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เราพยายามกำเม็ดทรายแห่งความคาดหวังไว้แน่น จนมาถึงตอนนี้ที่เราเริ่มเรียนรู้ที่จะแบมือออก แล้วปล่อยให้ทรายเหล่านั้นร่วงหล่นไปตามธรรมชาติ เหลือไว้เพียงความเบาสบายที่ฝ่ามือ บทสรุปของการเข้าใจโลกที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่การบอกให้เราเลิกพยายามหรือใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายนะครับ แต่เป็นการบอกให้เรารู้จักวางใจให้ถูกที่ เรายังคงวางแผนชีวิตได้เหมือนเดิม เรายังคงมีความฝันได้เหมือนเดิม เพียงแต่เราจะเปลี่ยนจากการยึดมั่นว่ามันต้องเป็นจริง มาเป็นความตั้งใจว่าเราจะทำให้เต็มที่ และพร้อมรับมือกับทุกผลลัพธ์ที่จะตามมา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างรอบตัวราบรื่น 100%เพราะสภาวะนั้นไม่มีอยู่จริงครับ แต่ความสุขที่ยั่งยืนเกิดขึ้นเมื่อใจของเราสงบนิ่งได้ แม้ในวันที่โลกสั่นไหว มันคือความสามารถในการยิ้มกับแผนการที่พังทลาย แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ลองใหม่ก็ได้ มันคือความสามารถในการมองเห็นความงามของแก้วที่แตก และชื่นชมฤดูกาลที่ผันเปลี่ยน ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า โลกใบนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่มือเล็กๆ ของเราจะโอบอุ้มและควบคุมไว้ได้ทั้งหมด แทนที่จะเสียเวลาไปกับการพยายามจัดระเบียบมหาสมุทร ให้เราหันกลับมาดูแลเรือลำเล็กๆ ที่ชื่อว่าใจของเราให้ดีที่สุดดีกว่าครับ หมั่นตรวจสอบรอยรั่ว คัดท้ายเรือด้วยสติ และกางใบเรือรับลมด้วยปัญญา เมื่อใจเราสมดุล ต่อให้เจอคลื่นลมแรงแค่ไหน เราก็จะลอยลำผ่านไปได้อย่างปลอดภัย ขอให้คุณผู้ฟังจงมั่นใจเถิดครับว่า ไม่ว่าวันพรุ่งนี้โลกจะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณ คุณมีศักยภาพเพียงพอที่จะรับมือกับมัน ขอเพียงแค่มีสติอยู่กับปัจจุบัน และมีความเข้าใจในธรรมชาติ คุณจะพบว่าท่ามกลางความวุ่นวายที่ควบคุมไม่ได้นั้น ยังมีความสงบเย็นรอให้คุณสัมผัสอยู่เสมอ แค่คุณวางความอยากควบคุมลง ความเบาสบายก็จะเกิดขึ้นทันที และนี่คือทั้งหมดของรายการฮีลใจได้ทุกวัน หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยฮีลใจของเราได้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 โมงเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ